สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับ FC ครับ นี่ก็คือพัสดุจาก FC ของเรานะครับ พัสดุชิ้นนี้นะครับ ก็มาจากนะครับคุณพี่ณัฐพลนะครับผม จากกทมนั่นเองนะครับ ก็คือพี่ณัฐพลนะครับ ก็ดูคลิปของผมนะครับต่างๆนะครับ และพี่ณัฐพลก็นะครับทำการส่งเหรียญนะครับ เพื่อมาสอบถาม แล้วก็มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่ผมทำการประกาศรับซื้อบ้างนะครับ และก็ผมก็ได้นะครับทำการตอบรับนะครับ เหรียญที่ของพี่ณัฐพลนะครับ ที่ส่งมาให้ผมนะครับ ทางช่องแชท ทาง ID Line นะครับ ที่พี่ณัฐพลแอดมานะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพัสดุกันเลยครับว่าพี่ณัฐพลนะครับ FC จากกทมของเรานี่ครับผมได้ส่งอะไรนะครับ มาขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ในกล่องนี้เดี๋ยวนะครับ เราก็ไปลุ้นนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ FC สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับผม ครับผม FC ครับ นี่แหละครับก็คือนะครับ เหรียญที่อยู่ข้างในกล่องพัสดุนะครับของ FC ของเราที่ได้ส่งมานะครับ ก็มีเหรียญนะครับ ช้าง 1 สลึงนะครับ ช้างสามเศียรนะครับ แล้วก็เหรียญ 1 บาทครับ FC ทายสิครับว่าปีอะไรครับ ปี 2564 ครับผม นี่แหละครับที่ผมเคยทำคลิปประกาศรับซื้อไปนะครับ และก็วันนี้ผมได้เหรียญจริงมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญ 1 บาท ปี 2564 แบบไหนครับ FC แบบพระเศียรตรงครับ นี่ครับ หมุนแบบนี้ครับผม เดี๋ยวไปเช็คขอบอีกทีนึงครับ ไปเช็คเหรียญอีกทีนึงครับ นะครับ ต้องชั่งน้ำหนักต้องอะไรด้วยครับผม นะครับ เท่าที่ดูโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เหรียญนี้ครับผม เหรียญนี้ก็ประเมินราคาให้กับ FC ของเราไปแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนะครับ ก็ก่อนโอนเงินนะครับเนาะ เพื่อความมั่นใจนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ทำการปลอมแปลงเหรียญนะครับ ต่างๆ มากมายนะครับ ที่เป็นเหรียญหายากนะครับ ที่มีราคาสูง เหตุผลก็คือว่านะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้นนั่นเองครับผม FC นะครับ ก็มีนะครับ คนหลายๆ คนนะครับ ที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกเป็นเหยื่อนะครับ ของกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ FC เดี๋ยวไปเช็คขอบอีกนึงครับผม นี่แหละครับ ไฮไลท์เลย เหรียญ 1 บาทนะครับ ปี 2564 นะครับ แบบพระเศียรตรงครับผม นี่นะครับ พระเศียรตรงก็คือว่านะครับผม FC เนี่ยครับ นี่คือด้านก้อยครับผม ด้านก้อยนะครับ ก็เขียนคำว่า 1 บาท ประเทศไทย พ.ศ. 2564 แล้วก็เป็นตราพระปรมาภิไธยนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ พอจับใส่มือแล้วก็หมุนนะครับเนี่ย พระเศียรของรัชกาลที่ 10 จะหันขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้เรียกพระเศียรตรงครับผม FC นะครับ แต่ว่าถ้าหมุนแล้วปั๊บ พระเศียรของรัชกาลที่ 10 หันลงด้านล่างแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่รับซื้อครับผม ยังไม่มีราคาครับ มีราคาแค่ 1 บาทครับ เอาไปซื้อของที่เซเว่นได้เลยครับผม FC นี่นะครับ ก็นะครับ ย่อยๆ ครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญช้างนะครับ เหรียญช้างสามเศียรนะครับ FC เหรียญช้างสามเศียรนะครับ บล็อก 1 สลึงครับผม FC นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับ ก็มีเข้ามาด้วยกันอยู่ 3 เหรียญครับ FC นะครับ 3 เหรียญก็ได้ประเมินราคาให้กับ FC ของเราไปแล้วนะครับ FC ครับผม ก็เดี๋ยวไปนะครับเช็คเหรียญ1 บาทอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินให้กับ FC ของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับมาโดยตลอดนะครับ ถ้ามีสิ่งไหนขาดตกบกพร่องนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมก็ส่วนหนึ่งจะนำไปปรับปรุงพัฒนาช่องให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ แล้วก็วันนี้นะครับใช้เสียงแรงไม่ได้เนื่องจากว่านะครับเป็นหวัดนะครับยังไม่หายต้องขออภัย FC ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่เป็นประโยชน์กับนะครับเพื่อนๆของเรานะครับ ที่มีเหรียญหรือของสะสม ที่อยากจะขายแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสดในสถานการณ์ตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ